อย่าไปที่ที่ที่ไม่มีใครต้องการคุณ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ผมเข้าไปเสนอ เกมกระแสเงินสด ในกลุ่มอาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง พิจารณาคำพูดที่พวกเขาตอบกลับมาก็คือ เราจะไม่เล่นเกมในโรงเรียนและเราไม่สนใจสอนเรื่องเงินเงินทองทองให้เด็กหรอก พวกเขายังมีวิชาอื่นๆที่สำคัญต้องการเรียนอีกมากมาย มีกฎในการทำธุรกิจอยู่ข้อหนึ่งว่าอย่าไปในที่ที่ไม่มีใครต้องการคุณ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำเงินในที่ที่คุณอยากที่คุณและผลิตภัณฑ์ของคุณที่ต้องการเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า อย่างไรก็ตาม โรงเรียนจำนวนมากในเกมของเราเป็นอุปกรณ์การสอนในชั้นเรียน แต่ข่าวดีที่สุดก็คือคนทั่วไปที่ต้องการยกระดับความรู้การเงินและธุรกิจชอบผลิตภัณฑ์ของผมด้วย และเมื่อเดือนมกราคมปี สองพัน สถาบันจัดการระหว่างประเทศระดับปริญญาโทของอเมริกาชื่อดัง ทันเดอร์เบิร์ด นำหนังสือ พ่อรวยสอนลูก พ่อรวยสอนลูกเงินสี่ด้าน และเกมกระแสเงินสดของผมเป็นตำราในวิชาการเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย ขอบคุณหนังสือพ่อรวยสอนลงทุน